ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเสียงที่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ฟังอยู่นี้เป็นเสียงต้นเทปของหนังสืออ่านเล่นเล่มดีสี่สำหรับในตอนนี้ที่ใ่าต้องใช้เสียงเป็นต้นฉบับก็เพราะเขียนไม่ไหวเขียนไปเขียนมาเพียงหน้าแค่หน้าหน้าครึ่งกระดาษ ก็ปรากฏว่าตาไม่เห็นเส้นหมึกต้องเลิกเขียนไม่ใช้การบันทึกเสียงแทนการบันทึกเสียงนี่ก็เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้ร่างกายก็ยังป่วยเสียงไม่มีการทรงตัวเสียงแห้งเสียงแหบแต่ก็เพื่อประโยชน์ในการเขียนก็ใช้ได้วันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง การแจกของคนน้ำท่วมแต่ความจริงเรื่องน้ำท่วมปีนี้วัดท่าสูงก็ท่วมท่วมสองละลอกติดกันน้ำเก่ามาไปไม่ทันหมดน้ำใหม่ก็มาต่ออีกงานก่อสร้างต้องหยุดชะง,งักไปสี่เดือนก็เป็นว่าคนน้ำท่วมจะไปแจกของคนน้ำท่วมก็ไปไม่ไหว เรืราการนี้สองคนพูดเองก็ป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนักก็เป็นว่าจะไปแจกคนอื่นไม่ได้ก็ต้องแจกกันในบ้านนั่นคือว่าเด็กของลูกชาวน้ำท่วมมาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดท่าโธโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระประมาณเกือบ300คนจริงๆแล้วก็ถึง300อคน แต่ว่าเธอลาออกไปสิบ้างให้ออกไปบ้างเพราะความประพฤติบกพร่องที่ดีก็เหลืออยู่ประมาณ280คนเศษทั้งหมดนี้ทางวัดรับเลี้ยงเลี้ยงอาหารให้เสื้อผ้าให้ยารักษาโรคให้อุปกรณ์การศึกษาสี่ข้าเราเรียนเสร็จจ้างครูสอนให้ด้วย เมื่อน้ำทั่วมมาแล้วพรากว่ัญ่ามีคำสั่งว่าสามเทอมนี้ไม่เก็บทุกอย่างแค่นักเรียนให้เลี้ยงทุกเลี้ยงทุกอย่างหมดแม้แต่ค่าอาหารที่เคยผ่อนคลายมาบ้างคือปกตินักเรียนหอพักให้ผู้ปกครองจ่ายค่าอาหารมาบ้างแต่ก็ไม่พอส่วนนั้นก็ยกไปวัดใ่ายหมด เป็นอนา瓦นักเรียนทั้งหมดที่มีอยู่วัดต้งสงเคราะห์เทอมละล้านเศษแต่เ,เงินทองที่ได้มาทั้งหมดก็อาศัยบรรดาลูกหลานและบรรดาสมพุทรบริษัทช่วยกันเมื่อวันที่18ทธันวาคม2531ันาเก็แจกเสือ้อแจกผ้าแจกผ้าหม่ม ผ้าห่มนี่แจกเป็นสองระลอกคือระลอกที่1นึแ่แจกแก่นักเรียนสองรอสามร้อยผืนละลอกที่สองแจกกับผู้ปกครองเอานันกเรียนอีกสามร้อยผืนรวมเป็นผ้าห่มหก0้อยผืนเครื่องแต่งตัวที่บรรดาท่านพุทธบริษัท,ทสงเคราะห์มาแจกไปคราวนี้โดยประมาณสองพชุดเศษคือว,ว,ว่าให้แก่นักเรียนด้วยให้ไปส่งให้กับผู้ปกครองด้วย ก็รวมความว่าของที่ท่านหลายให้มาได้จัดจ่ายไปแล้วสำหรับพรอผมนั้นเมื่อไปซอยไสลมต้นเดือนธันวาคมพุสม,มนเธอถวายมาร้อยผืนเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่พอจึงสั่งให้เดินฉายคอมันเนื้อเดินฉายบุญนาคคนเดียวกัน จัดซื้ออีกส0งร้ผืนคิดว่าจะออกสตังเองก็พอดีเดือนฉายกับพวกใครบ้างก็ไม่ทราบช่วยกันออกครบสองอีกสองร้ผืนเมื่อพิจนาไลา่เห็นว่าเด็กที่แรกคิดจะมาแจกบรรดาผู้ปกครองก็ปรากฏว่าบรรดาเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ไม่มีผ้าจะหม่มเพราะว่าทุนเดิมก็เธอน้อยอยู่แล้ว ก็เลยแจกนักเรียนแ้วเกือบสามร้อยนขาดนิดหน่อยแล้วก็สั่งใจ่ายให้แก่บิดามัรดาอีกสอ0สาม้เนเป็นหกร้อยนด้วยกันสำหรับการแจกเสือ้อแจกผ้าแจกผ้าห่มให้แก่นักเรียนบรรดานักเรียนด้วยแล้วก็บิดามันดาของเธอด้วยผู้ปกครอ,องด้วย บรนดาท่านนั้นไลาอาจจะคิดว่าเมียนิสงเป็นรปการใดทัด้งนี้ก็คอยดูเรื่องราวของอังคุละเทพบุตรในสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ในขณะนั้นที่องค์สมเด็จพระบรมครูขึ้นไปนแดงพระธรรมทีัน,นาโปรดพระพุทธมารดา เมื่อไปถึงดาวดึงข้างแรกแรกไปถึงก็ปรากฏว่ามีเทวดาสององค์คืออินทกะเทพบุตรกับอังโุละเทพบุตรทั้งสองท่านมาก่อนเทวดาอื่นทางนี้พระอินทรนับอยู่ก่อนนะเมื่อพระอินทรัตนัอยู่ก่อนด้ว,วาสององค์นี้อยู่ใกล้ไม่เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไปก็มาก่อนเทวดาอื่น ท่านองอังกุละเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างซ้ายอินทกาศเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างขวาต่อมาเมื่อเทวดาองค์อื่นมาอังกุละเทพบุตรก็ถอยอินทกาศนั่งที่เดิมเมื่อเทวดามาหมดดาวดึงปรากฏว่าอังกุละเทพบุตรอยู่ท้ายสุดเป็นเทวดาหางแถวอินทกาศเทพบุตรเป็นเทวดาหัวแถวตามเดิม พระพุทธเจ้าหวังจะประกาศผลขครื่องการบำเพ็ญศนลน,นอกพระพุทธศาสนากับในพระพุทธศาสนาให้บรรดาประชาชนทราบจึงทรงบรรดาลเสียงพระองค์ด้วยเสียงที่บรรดาด้วยที่สนทนากันให้ดังถึงเมืองมนุษย์ให้คนที่อยู่ที่เมืองพาราณสีทั้งหมดคอยพระองค์อยู่หลายโกรธได้ยินได้ฟังทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตยังได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอังคุละเมื่อตถาคตมาถึงตอนแรกเธอนั่งข้างพระบายข้างซ้ายของตถาคตขันเทวดาเทออุพระองค์อื่นมาหมดตะวดึงเธอเป็นเทวดาท้ายแถวนั่งไกลที่สุดอยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้ อังคุละเทพบุตรจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้จเจริญพระพุทีเจค่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพุทธเจ้าเป็นมหาเศรษฐีเวลานั้นคนมียกแปดหมื่นปีอีกสองหมืนปีท้ายจะใกล้จะตายให้ตั้งโรงทาน80ดสิบแผง หนึ่งโยตตั้งหนึ่งแห่งหนึ่งโยตตั้งหนึ่งแห่งให้ทานคนยากจนคนกับพระคนเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนสิ้นเวลาสองหมื่นปีแต่สายว่าเวลานั้นไม่มีพระพุทธศาสนาคนทั้งหมดไม่มีศีลไม่มีธรรมจรึงเป็นยังได้อานิสงส์น้อยเกิดว่า ตายจากความเป็นมนุษย์เมื่อเกิดเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ช่้นดาวดึงเป็นเทวด,ดาที่มีบนน้อยที่สดุดแต่ว่าเปก็มีวิมานทองคําเกลี้ยงมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารน,นี่บรรดาท่านบูรับฟังแม้แต่การบำเพ็ญกุศลแจกแก่คนที่ไร้สินไร้ธรรม ยังเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงได้มีวิวานทองคำเกลี้ยงมีนางฟ้าหนึ่งพเป็นบริวารแต่ได้ว่าสำหรับเด็กที่ท่านแจกเด็กนักเรียนสุธรรมพระสุธรรมยานวิทยาวัฒนสงเด็กทั้งหมดที่จะเข้าโรงเรียนจะต้องสอบการฝึกกรรมาฐานให้ได้ก่อนถ้าได้กำลังมโนยิทธิได้พอสมควร จึงจะเข้าได้แล้วก็ต้องมีการซักซ้อมกันทุกครึ่งเดือนครึ่งเดือนจะมีการซ้อมกับซ้อมกรรมฐานกันครั้งหนึ่งและกฎระเบียบของโรงเรียนนี้อันดับแรกนักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติอยู่ในสังหาวัาตถุสีได้คือหนึรู้จักการสงเคราะห์สพูดดี 3. ามช่วยเหลือการงาน 4. ีไม่ทิ้งตัว <c oughs> แล้วก็ต้องพยายามทรงในพรมิารสีคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตตุตาไม่อิจฉาที่สียาไใครให้ใครได้ดีพอยินดีด้วยอุมเบกขาว,วางเฉยเมื่เคราะกรรมเข้ามาถึงแล้วก็ต้องมีกรรมดสิบปฏิบัติคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผินในกรรมและไม่เดื่มสุราเมีไรทางกายทั้งวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่ยุเขาแตกกันไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลทางใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครโดยไม่ชอบธรรมไม่พยาบาทจองล้างจองผลานใครมีความเห็นตรงตามคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้า <c oughs> นี่เป็นนักคุณตุนธรรมของนักเรียนพุทธมยานวิทยาวัดท่าสูง กรวมความว่าเด็กทั้งหมดมีศีลมีธรรมมีสมาธิพอสมควรการพลั้งพลาดไปบ้างเป็นของทีบรรดาของปุถุชนฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงแม้ว่าบิดามารดาของเธอจะบกพร่องบ้างแต่ว่าเด็กก็มตั้งอยู่ในเกณฑ์มีความประพฤติดีมีศีลมีธรรมพอสมควรฉะนั้นอานิสงส์ที่เพิ่งได้รับจากการแจกเด็ก ก็เห็นจะเป็นอย่างน้อยที่สุดท่านต้องได้สวรรค์ชั่นดาวดึงแน่นอนเอ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและลูกหลานทุกคนที่บำเพ็ญกุศลมาสรงเคราะห์มาก็เป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่แล้วมีศีลเป็นปกติมีสมาธิเป็นปกติมีการให้ทานเป็นปกติเจริญภาวนาเป็นปกติตนเองมียสงส์ใหญ่อยู่แล้ว ถ้ามาเสริมในการให้ทานอย่างนี้ผลในความดีก็ยิ่งยิ่งเห็นไปกลงมความว่าการให้ทานกับเด็กที่ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิตามสมควรย่อมมีนิสงส์สูงกว่าผลของอังกุะเทพบุตรตอนนี้มาพูดถึงอังกุละเทพบุตรก็ขอพูดถึงอินทกะเทพบุตรด,ด้วยเป็นเทวนดาที่สมัยพระพุทธเจ้าพบ ท่านอินทกาเทพบุนั่นเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่เข้าไปถึงใหม่ๆเธอนั่งข้างขวามือใกล้พระบายของพระพุทธเจ้าในเมื่อเทวดามาทั้งหมดในดาวดึงท่านอินทกาเทพบุรก็ไม่ถอยให้ใครก็ถือว่าเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ในดาวดึง ถ้ายกพระอินทร์เสร็จแล้วไม่มีใครใหญ่กว่าไม่มีใครมีบุญมากกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใคร่ราะจริกาศอานิสงส์การทำบุญในพุทธศาสนาให้ทราบจึงถามอินทากะาเทีพบุตรว่าอินทกะเมื่อต่ถาคตมาใหม่ๆเธอก็นั่งตรงนี้แต่ว่าเมื่อตถาคต ตั้งอยู่นานเข้าเทวดามาหมดแต่ว่าดึงเธอก็นั่งตรงนี้เธอเป็นเทวดาที่มีมเหสักขาคือมีฤทธิ์มากมีบุญมากกว่าเทวดาองค์อื่นนอกจากพระอินทแล้วไม่มีใครยิ่งไปกว่าเธออยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากอย่างนี้ อินเดกะได้กล่าวทูลองค์สมเด็จพระจินสีว่าพันรีพระกราวาแค่ตัวองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเดียวค่ะในสมัยที่ค่ะพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เป็น,น,ปนลูกคนจนต่อมาบิดาตายก็ต้องเลี้ยงแม่คำว่าเลี้ยงแม่ในบรรดาแทนพุทธบริษัทเป็นการกรตัญโยูรู้คุณ สนองความดีของแม่ที่ท่าเลี้ยงมาอันนี้เมียใน,นสงสําคัญมากสูงมาก <c oughs> ต่อมาพระสงฆ์ในสำนักขขงองค์ทุนตัดพระผู้มีพระภาคเจ้าเดินเฉียดบ้านเข้าไปก่อนเพลนได้นิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดประมาณสี่รูปเศษมาถวายพระตาหารเป็นสังฆทานในชีวิตของท่านท่านบอกว่าท่านจนมากโอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลไม่มี มีโอกาสคราวเดียวกันมาเป็นสังฆทานคราวนี้คราวเดียวและก็เลี้ยงแม่ให้มีความสุขตามฐานะเพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเกิดตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นเทวดาวบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสทวโลกมีวิมานแก้วจิตใรการเป็นที่อยู่มีนางฟ้านหนึ่งแสนเป็นบริวาร <c oughs> แล้วก็มีวิมานสวยสดคงามมีความสุขมากนี่รบรรดาแต่พุทธบริษัทการบาเพ็นกุศลในศาสนาะก็องค์สมเด็จพระพูทมีประภาคย่อมมีอานิสงส์สูงกว่าการบาเพ็นกุศลแก่คนนอกศาสนามากอย่างอุคระเทพบุตรตอนนี้ก็การที่กล่าวมาอย่างนี้กับพราวาในการต่อไปก็จะได้พูดถึงบุคคลที่บำเพ็ญกุศลในพุทธศาสนาะ ที่กล่าววันนี้สแสดงว่าพระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าเทวดามีจริงนางฟ้ามีจริงวรรค์มีจริงนรกมีจริงพมโลกมีจริงนิพพานมีจริงตายแล้วมีสภาพไปสนจริงอันนี้เป็นหนังสืออันเล่น <c oughs> ต่อไปก็ของดเรื่องเทวดาประจำสดาวดิงชั่วคราว เอาเป็นเทวดาจรนั่นคือเทวดาที่ไปเกิดใหม่เพราะว่าอัตมายเองก็มีท่านพม,มีคุณมีพระที่มีคุณอยู่ท่านหนึ่งการจริงพระที่มีคุณกับอาตามาก,ก็ดีกับวัท่าศงก็ดีเนี่ยมีมากว่าการมาอยู่วัท่าศงใหม่ๆอยู่ที่แรกก็ดียังไม่มีคนทําบุญทำกุศลมากไม่เป็นไร พอมีคนทำบุญทยงอุศลมากเข้าผลประโยชน์มากเข้าเกิดกับพุทธศาสนาอาตมาก็เป็นคนไม่ดี <c oughs> ไม่รู้จักตามใจคนในทางที่ผิดตอนนี้มีบุคคลคณะหนึ่งเป็นเจ้าของถิน่นเขาอยากจะได้ทรัพย์สินประเภทนั้นมาเป็นสมบัติของตนว่าตัวอย่างของวัดท่าสงก็มีอยู่ว่าวัดโสมเพราะการขายวัดกิน พระพุทธรูปมากเพราะการขายพุทธรูปกินและต่อมาวัดโสมมีการเรี่ยไรยทุกปีแต่ไม่ทําแบ่งกันใช้แบ่งกันกินคนประเภทนี้จะเป็นใครบ้างอาตมาก,ก็ไม่ทราบไม่รู้จักหน้าเป็น,นเพียงว่าก่อนที่จะมาทราบข่าวการเรียรย่ยไรแต่มาเข้าจริงๆแปลกฏ้วทุกสิ่งทุกอย่างโสมเป็นปกติไม่มีการทําอะไรขึ้น ต่อมาคนประเภทนี้ก็เกิดขัดใจหาทางแกล่งแกล้งทุกอย่างเพื่ออาตมาไปจากวัดนี้อาตมาสร้างแล้วหลายชิ้นหลายอย่างลงทุนไปล้านบาทเศษเพื่อพระพุทธศาสนาก็เป็นเงินธรรมดาจากพุทธบริษัททุนหน้าให้มาก็คิดว่าเราทําเพื่อพระพุทธศาสนาวัดนี้เป็นวัดของพพุทธศาสนาไม่ใช่วัดของโจร แต่เมื่อโจรมาใช้อำนาจอย่างนี้เราก็ยอมไม่ได้มีความจำเป็นต้องอยู่ความจริงไม่อยากอยู่เขาก็าหาทางแกล้งแกล้ง,ง,ตง,ตงต่างๆฟ้อง,งร้องบ้างหาทางโจดจันบ้างเปิดขยายเสียงด่าบ้างขยายเสียงก็เปิดทิศลาการบริเเก่าพวกเขามากก็มีพระกลุ่มหนึ่งคณะหนึ่งมีสมเด็จพระพุทธโฆสาจารย์วัดสามัญาเป็นประธาน มีาน้าคุณรัาชตนโมรีพระแก้วแจ่มฟ้าเจะคุณราชธนกวีว่านงคารามเป็นเจ้าคุณเทพเวลานี้แล้วก็จะคุณสุทธาธิบดีสวัยวัดไตรมิตรและสมเด็จพุทาจารย์วัดสุทัศน์แล้วก็มีเจ้าหน้าทุกเจ้าหน้าทวกการภาคเจ้าคุณเทพธรรมเจดีเวลปัจจุบัน แล้วก็เจ้าคุณราชวัดเออดื่มวัดจะแล้วนะนเจ้าคุณราชลองจะน่าตัวก,การไพ่องหนึ่งนี่ลืมชื่อท่านนึกไม่ออกกำลังป่วย <c oughs> ทั้งหมดนี้รู้สึกว่ามีคุณหนักท่านช่วยเตรียมกำลังนอกจากนั้นก็ช่วยเป็นการแต่ไม่ประจันหน้านนะักโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าคุณ วัดไตรมิตรคือว่าเจ้าคุณนึกชื่อไม่ออกทีก่แล้วเจ้าคุณสวัยวัดไตรมิตรนะั่นนะที่มรณภาพาวันที่12ธันวาคมกับสมเด็จพูะธาจารย์วสุทธัตเป็นตัวตั้งตัวตีเจนจากับพระในจังหวัดอุทัยธานีเจ้าเรียกว่าเป็นนักชนตรงในอันดับแรก ต่อมาก็จะคุณราชนกวีว่านองคารามเจ้าคุณเทพปัจจุบันและจะคุณราชนโมลีไว้แก้วแจ่มฟ้าก็เข้ามาเป็นทัวแทงขององค์สมเด็จว่าสมเด็จพระตโกสาจารย์วัดวัดวัดสามพยา <c oughs> ในที่สุดงานทุกอย่างก็เป็นไปเรียบร้อยปกติทุกอย่างเรียบ แล้วก็อันดรพันก็เรียบที่สุดนี่ปรากฏว่าเมื่อวันที่12บธันวาคม2531อาตจจมากำลังป่วยมากทราบข่าวทางโทรศัพท์ว่ายาคุณวัดใจมิตรพูดไปก็นึกชื่อไม่ออกสุทธาธิบดีท่านมรณภาพก็คิดว่าพระองค์นี้มีคุณมาก วัดท่าสงจะตั้งขึ้นมาได้และเจริญรุ่งเรืองเวลานี้ก็มีท่านส่วนหนึ่งที่มีกำลังสำคัญมากช่วยเหลือ,อยุบเบื้องหลังซึ่งว่าเป็นลูกมือของสมเด็จพระวัสัมพยาก็คิดในใจว่าอยากจะไปรดน้ำศพแต่ก็นอนลุกไม่ขึ้นจะไปจัดงานสวดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยังไปไม่ไหว ถึงวันที่18ทธันวาคมแล้วยังลุกจากเื่องจากที่นอนไม่ไหวก็วันที่18ประเอาการคลายนิดหนึ่งเวลา4ี่โมงเชา้าก็นั่นอนภาวนาอยู่ก็คิดถึงท่านว่าท่านมีคุณของผู้มีคุณของเราเวลานี้ท่านตายแล้วท่านไปอยู่ที่ไหน อันดับแรกเราก็ต้องไปดูที่สนักพยายมก่อนเพราะยังไม่กี่วันนักอย่างน้อยที่สุดถ้าบังเอิญผ่านสนักนั้นก็ยังไม่มีการสอบสวนเพราะว่าสนักพยายมนี้ก็ไม่ได้ไปนานท่านป่วยสิบันกว่าไม่ได้ไปพอไปถึงท่านลงผู้ใหญ่ในบัญชีท่านก็ถามว่าคุณมาหามาถามถึงเจ้าคุณสวัยใช่ไหม ท่านไม่เรียกลาดจิตินานามท่านเรียกชื่อเดิมก็บอกว่าใช่ถ้าบ่าคนชื่อเสวัยที่เป็นพระเวลานี้ไม่มีบัญชีในเมืองนรกพอฟังเท่านั้นดีใจมากขนลุกสู้ชื่นบานกันึกว่าพบะคุณใหญ่ของท่านที่มีคุณของเราเวลานี้ท่านไม่ต้องตกนรก ไม่ต้องทรมานแต่ความดีของท่านจะมีเป็นไปการใดบ้างกับคนอื่นอาตมาไม่ทราบความไม่ดีของท่านจะมีที่ไหนบ้างอาตมาไม่ทราบทราบแต่ความดีที่ท่านลงทุนลงแรงทุ่มเทมากช่วยอาตมาให้ส่งตัวอยู่ได้แล้วก็ช่วยวัดท่าสูงให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ไม่ได้คณะท่านทั้งหลายเหล่านี้วัดท่าสูงไม่ปรากฏภาพสิ่งที่ปรากฏไปแล้วก็ปรากฏจะต้องถูกขาย ถ้าพ,พวกนั่นเขามีอาชีพขายเขามม่งเลยอย่างนั้นจะขายเท่านั้นอย่างนี้อย่าขายเท่านี้แต่คนพวกนี้ตายไปหมดแล้วไม่เหลืออยู่เวลานี้ไม่เห็นหน้าตายไปแล้วเมื่อทราบว่าท่านไม่มีชื่อในบัญชีก็ดีใจก็ถามท่านนายบัญชีใหญ่ว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านนายบัญชีใหญ่ก็บอกว่าผมบอกก็ได้แต่ไม่ใช่หน้าที่ของผม ท่านต้องไปถามปัญญสิกขาเทพบุตรเป็นเลขานุการ,รวรสครชั้นดาวดึงสถิวโลกก็ลาท่านไปไปหาท่านปัญญสิกขาเทพบุตรถามว่าท่านพระองค์หนึ่งที่ชื่อว่าสวัยจีวัดไตรมิตรเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนท่านปัญญสิกขาแท้ไม่เปิดบัญชีแต่ก็ยิ้มแต่บอกนี่ยังไงนั่งอยู่ข้างๆคุณนี่ยังไงล่ะ คนนุ่งผ้าเขียวเป็นมันยับแผวๆแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแผวๆเป็นยับหน้าตาสวยสดงามผ่องใสามากคนนี้น่ะคือสวัยวัตรายมิตรก็รันไปถามท่านท่านยิ้มแล้วก็ต่างคนต่างยกมือไหว้กันที่เวลานี้ท่านไม่ใช่พระเสะแลวเป็นเทวดาไปแล้วถามท่านว่าท่านมาอยู่ชั้นดาวดึงหรือท่านตอบว่าใช่ ท่านบอกว่าขอบใจนะที่ช่วยผมอยู่มากถามว่าช่วยอะไรท่านแตบว่าก,การที่นิมนต์ปฏิวัติเนะี่ยผมไม่ได้หมายความว่าถวายเงินถวายผ้าไตรได้ช่วยกำลังใจผมให้มีความชื่นบาาในบญกุนศของท่านกำลังใจของผมก็มีปีติที่พระที่ผมช่วยไว้เป็นผู้ชนะความชัว่วและชนะความ พุทธโธม,มีแต่ความรุ่งโรดทําให้วัดฟารามรุ่งโรดขึ้นทําให้พระพุทธศาสนาเด่งขึ้นก็ถามได้ว่าท่านตายในขณะที่ไปดูงานถ้ามีกําลังใจเป็นกุศลส่วนไหนจะมาสวรรค์ท่านดาวเถีงได้ท่านก็ตอบว่าจงอย่าลืมว่าผมไปในงานของพระศาสนาเขาจะตรวจสอบวิชาความรู้ของนักธรรม ผมไปนั้นจิตผมเป็นธรรมจริงๆไม่มีกังอื่นไม่มีขวลอื่นช่วยไม่ใช่จะไปคิดอยากได้เงินอยากได้ทองมันอยากได้ที่ไหนไมันก็ไม่ได้เพราะงานนั้นไม่มีค่าเปรี๊ยไม่มีเงินไม่มีทองมีอย่างเดียวคือจ่ายผมไปค่าผานะผมก็จ่ายจากทุนผมเองผมไปเพื่อประศาสนาจริงๆกําลังใจของผมไปเพื่อบุญเพื่อกอุศลเพื่อความเป็นธรรม เวลาที่ป่วยลงมาปั๊บรู้สึกว่า,าการงู้มลงหน้ามืดพร้อมหน้ามืดไม่เห็นสิ่งภายนอกก็ปรากฏสิ่งที่ภายในปรากฏปรากฏขึ้นนี่นั่นคือพระพุทธรูปในพระโมโสถพระทองคำภาพท่านปรากฏชัดเฉแสงสว่างมากยิ่งดูยิ่งชัดยิ่งดูยิ่งชัดน่าเข้าใกล้ถึงวาระจริงๆเห็นท่านยิ้ม พอท่านยิ้มพมก็หมดความรู้สึกอีกทีตอนนี้ปรากฏว่ามีร่างกายมาอยู่สวรรค์ชั้นเดาวดึงสถิวัโลกมีวิมานแก้วสามรายการเป็นที่อยู่มีนางฟ้า5,000คนเป็นบริวาเรเลยบอกว่าท่านเจ้าคุณได้เปรียบนะเป็นพระไม่มีเมียแต่เป็นเทวดามีเมียทั้งห้าพันคนอรบันดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาเหลือยี่สวินาทีจะหมดเวลาก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบันดาท่านพุทตศดสานิกนชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสด,ดี